This is KKBS Podcast Easy Talk Easy Listening. คุณกำลังฟัง KKBS Podcast คุยง่ายๆ สบายๆ สไตล์ KKBS.
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติพงศ์ นาพลทันครับ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาสาขาการตลาดชั้นปีที่ 4 คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ วันนี้ผมได้รับเชิญมาจากคณะนะครับ ให้มาร่วมแชร์งานวิจัยที่ผมได้เพิ่งตีพิมพ์ไปนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเล่าก่อนนะครับ ว่างานวิจัยในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในรายวิชาวิจัยตลาดนะครับ ภายใต้การดูแลของอาจารย์ปรวรรณ เสนาไชยครับ และผมมีสมาชิกที่ช่วยกันทำอีก 8 คนครับ วันนี้ผมมาในฐานะตัวแทนในการแชร์เนื้อหาต่างๆ ของวิจัยที่เพิ่งได้ตีพิมพ์ไปครับ ในส่วนของวิจัยที่ผมจะมาแชร์ให้ทุกๆคนได้รับฟังกันในวันนี้นะครับ จะเป็นงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร ABAC Journal นะครับ ซึ่งเป็นวารสารระดับ Q1 ครับ ในฐานข้อมูล Scopus นะครับ ชื่องานวิจัยว่า Identifying Factors Influencing Customer Not to Skip TrueView Advertising on YouTube ครับ หรือชื่อภาษาไทยก็คือ การระบุปัจจัยที่ส่งผลให้ผู้บริโภคไม่ข้ามโฆษณาแบบ TrueView บน YouTube ซึ่งโฆษณาแบบ TrueView เนี่ยคือโฆษณาแบบข้ามได้นะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะขอเรียกว่าโฆษณาแบบข้ามได้ครับ ในส่วนของ Inspiration ของงานวิจัยในครั้งนี้นะครับ เกิดจากที่อาจารย์ประจำรายวิชาเนี่ยได้กำหนดหัวข้อในการวิจัยให้อยู่ในทีม Advertising ครับ แล้วมีสมาชิกในทีมเนี่ยได้เสนอหัวข้อเรื่องการ ศึกษาเรื่องพฤติกรรมการกดข้ามโฆษณาบน YouTube ขึ้นมานะครับ ด้วยประสบการณ์ของสมาชิกหลายๆคนรวมถึงคนรอบตัวส่วนใหญ่เนี่ยจะทำการกดข้ามโฆษณาแบบข้ามได้บน YouTube เกือบทุกครั้งที่สามารถทำได้ครับ และมีงานวิจัยพบว่าผู้บริโภคมีพฤติกรรมการกดข้ามโฆษณาสูงถึง 73% ครับ ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยทำให้ข้อความหรือสิ่งที่ต้องการสื่อในโฆษณาเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ครับ และผู้โฆษณาอาจจะต้องเปลี่ยนประเภทโฆษณาเป็นโฆษณาประเภทที่ไม่สามารถข้ามได้ ดังนั้นเนี่ยจะทำให้ต้นทุนในการโฆษณาเพิ่มสูงขึ้นครับ ซึ่งส่งผลเสียเป็นอย่างมากต่อธุรกิจ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มของเราจึงคิดว่ามันคงดีไม่น้อยนะครับ ถ้าเราสามารถทำให้พฤติกรรมการกดข้ามโฆษณาแบบข้ามได้บน YouTube เนี่ยลดลงไปครับ ดังนั้นนะครับเราจึงได้ตั้งวัตถุประสงค์ในการวิจัยคือเราต้องการระบุปัจจัยที่ส่งผลให้ผู้บริโภคนั้นไม่ข้ามโฆษณาแบบข้ามได้บน YouTube นั่นเองครับ หลังจากที่เราได้วัตถุประสงค์นะครับ เราก็ทำการ literature review นะครับ เกี่ยวกับพฤติกรรมการไม่กดข้ามโฆษณาแบบข้ามได้บน YouTube นะครับ เราได้พบแคปงานวิจัยว่าถึงแม้วรรณกรรมในอดีตนะครับ ที่ได้มีการศึกษาปัจจัยที่ส่งผลให้ผู้บริโภคนั้นไม่กดข้ามโฆษณามากมายนะครับ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพฤติกรรมของผู้บริโภคและโฆษณาแบบข้ามได้โดยรวมแล้วเนี่ยยังไม่ได้รับการสำรวจในฐานะปรากฏการณ์ทางวิจัยครับ จึงไม่ค่อยมีใครรู้นะครับ เกี่ยวกับกระบวนการการเชื่อมโยงของผู้บริโภคที่ได้รับการปรับให้เข้ากับโฆษณาแบบข้ามได้ ทำให้วรรณกรรมที่เกี่ยวกับการโฆษณาแบบข้ามได้เนี่ยบน YouTube ที่มีอยู่เนี่ยยังไม่สามารถกล่าวถึงบริบทการศึกษาได้อย่างเพียงพอครับ ดังนั้นนะครับเราจึงต้องการทำการศึกษาเพิ่มเติม เราได้นำเอาทฤษฎีพฤติกรรมตามแบบแผนหรือ Theory of Planned Behavior นะครับมาใช้ ซึ่งเป็นทฤษฎีที่นักวิจัยในอดีตนะครับนำมานิยมอธิบายพฤติกรรมของผู้บริโภคในบริบทต่างๆนะครับ เราได้นำเอาทฤษฎีนี้เนี่ยมาทำการอธิบายพฤติกรรมการไม่กดข้ามโฆษณาในครั้งนี้นะครับ และจากการทบทวนวรรณกรรมในอดีตนะครับ เรายังไม่เคยพบว่ามีการนำเอาทฤษฎีพฤติกรรมตามแบบแผน มาอธิบายพฤติกรรมการไม่กดข้ามโฆษณาแบบข้ามได้บน YouTube มาก่อนเลยครับ ดังนั้นนะครับ การที่เรานำเอาทฤษฎีพฤติกรรมตามแบบแผนมาใช้เป็นกรอบแนวคิดในการวิจัยในบริบทนี้เนี่ย นอกจากจะทำให้เราสามารถอธิบายพฤติกรรมการไม่กดข้ามโฆษณาได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นแล้ว ยังเป็นการขยายองค์ความรู้ของทฤษฎีพฤติกรรมตามแบบแผนอีกด้วยครับ ผมขอเล่าก่อนนะครับว่าทฤษฎีพฤติกรรมตามแบบแผนเนี่ยระบุว่าความตั้งใจเชิงพฤติกรรมเนี่ยมีผลมาจากทัศนคติบรรทัดฐานทางสังคม และความสามารถในการควบคุมพฤติกรรมครับ แต่จากการวิเคราะห์เชิงอภิมานนะครับ เราพบว่าปัจจัยด้านทัศนคติเนี่ยมีอิทธิพลสูงที่สุดในการกำหนดความตั้งใจเชิงพฤติกรรมครับ ดังนั้นนะครับเราจึงนำปัจจัยด้านทัศนคติเนี่ยมาศึกษาในฐานะตัวแปรส่งผ่านระหว่างปัจจัยดั้งเดิม กับพฤติกรรมการไม่กดข้ามโฆษณาครับ พร้อมกับใช้ทฤษฎี Use and Gratification ที่ระบุว่าผู้บริโภคจะมองหาสื่อเฉพาะประเภทที่สามารถตอบสนองความต้องการของตนเองได้นะครับ เพื่อนำมาใช้อธิบายพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มีความต้องการสื่อประเภทต่างๆ ที่ต่างกันครับ ในส่วนของ methodology ในการวิจัยในครั้งนี้นะครับ ผมแบ่งเป็น 3 part ครับ part แรกนะครับเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการทำการวิจัยครับ เราได้กำหนดกลุ่มตัวอย่างคือผู้ที่เคยใช้แพลตฟอร์ม YouTube นะครับ ซึ่งเคยเห็นหรือรู้จักโฆษณาแบบข้ามได้นะครับ ซึ่งผู้ทำแบบสอบถามเนี่ยทั้งหมดจะต้องไม่เป็นผู้สมัคร YouTube Premium นะครับ เนื่องจากการสมัคร YouTube Premium เนี่ยจะทำให้ผู้ใช้นะครับไม่พบเห็นโฆษณาระหว่างการใช้ YouTube ครับ เรามีการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยใช้วิธีเก็บตัวอย่างแบบสะดวกนะครับ ด้วยแบบสอบถามอิเล็กทรอนิกส์ผ่าน Google Form ครับ และมีการเผยแพร่บนเครือข่ายสังคมออนไลน์นะครับ โดยทำการโพสต์ลงกลุ่ม Facebook และนำแบบสอบถามออนไลน์ให้กลุ่มตัวอย่างที่สะดวกทำผ่านการสแกน QR Code ของแบบสอบถามครับ อีกทั้งนะครับเรายังได้มีการกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่าง โดยใช้แนวคิดของแฮร์ครับที่ได้แนะนำว่าควรกำหนดกลุ่มตัวอย่างให้อยู่ระหว่าง 10-20 เท่าของจำนวนตัวแปรที่สังเกตได้ครับ ซึ่งการวิจัยในครั้งนี้นะครับมีจำนวนตัวแปรที่สังเกตได้ทั้งหมด 18 ตัวแปรครับ จึงมีการกำหนดกลุ่มตัวอย่างเท่ากับ 180-360 คนเป็นอย่างต่ำครับ ส่วน part ที่2นะครับเป็น part เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับ ในครั้งนี้นะครับ เราใช้แบบสอบถามอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โดยแบ่งเป็น 3 ส่วนครับ ส่วนแรกนะครับเป็นส่วนข้อมูลทางประชากรศาสตร์นะครับ ได้แก่เพศ อายุ และระดับการศึกษาครับ ส่วนที่2นะครับเป็นความรู้สึกในการรับชมโฆษณาแบบข้ามได้บน YouTube ครับ โดยมีการอ้างอิงถึงข้อคำถามจากงานวิจัยในอดีตนะครับ และมีการปรับคำถามให้สอดคล้องกับบริบทในการรับชมโฆษณาบน YouTube มากยิ่งขึ้นครับ และในส่วนที่3นะครับพฤติกรรมในการรับชมโฆษณาแบบข้ามได้บน YouTube นะครับ ส่วน part ที่3นะครับ part การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เราได้ใช้ซอฟต์แวร์ GSCA Pro นะครับในการวิเคราะห์แบบจำลองสมการโครงสร้างทั้งหมดนะครับ โดยมีการตรวจสอบความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้าง construct validity ซึ่งประกอบไปด้วยความเที่ยงตรงเชิงเสมือน convergent validity และความเที่ยงตรงเชิงจำแนก discriminant validity นะครับ อีกทั้งยังมีการตรวจสอบความเหมาะสมโครงสร้างโมเดลนะครับ Model Fit Index และมีการตรวจสอบนัยสำคัญทางสถิตินะครับ และขนาดเส้นทางอิทธิพลโดยใช้วิธี Bootstrap ในระดับความเชื่อมั่นที่ 95% ครับ และจากผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ พบว่าคุณลักษณะทางประชากรศาสตร์ของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิงครับ คิดเป็น 61.1% อยู่ในช่วงอายุ 18-24 ปีนะครับ คิดเป็น 70.5%และระดับการศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในระดับปริญญาตรีนะครับ คิดเป็น 83.5%ครับ อีกทั้งยังพบว่าโมเดลเนี่ยมีความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้าง และมีความเหมาะสมของโครงสร้างโมเดลด้วยครับ ส่วนผลการทดสอบนัยสำคัญทางสถิตินะครับ พบว่าไม่ปฏิเสธ 7 จาก 14 สมมติฐานครับ และเรายังพบว่าปัจจัยความบันเทิง ปัจจัยการปรับแต่ง และปัจจัยการให้ข้อมูลนะครับ สามารถร่วมกันคาดการณ์คุณค่าของโฆษณาได้ 41.4% ครับ นอกจากนี้นะครับ ปัจจัยด้านความเห็นแก่ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ปัจจัยด้านคุณค่าโฆษณา และปัจจัยด้านความยาวของโฆษณา สามารถร่วมกันคาดการณ์ทัศนคติที่มีต่อโฆษณาได้ 32.4% ครับ และทัศนคติที่มีต่อโฆษณานะครับ สามารถคาดการณ์พฤติกรรมการไม่กดข้ามโฆษณาได้ถึง 11.9% ครับ จากผลการทดสอบนะครับทำให้เราสามารถอภิปรายผลได้ว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ มีเพียงทัศนคติที่มีต่อโฆษณาเท่านั้นครับ ซึ่งเป็นไปตามทฤษฎีพฤติกรรมตามแบบแผนนะครับ ที่ระบุว่าทัศนคติมีอิทธิพลโดยตรงต่อพฤติกรรม และสามารถเป็นตัวทำนายพฤติกรรมได้ครับ เมื่อผู้บริโภคเกิดทัศนคติที่ดีต่อโฆษณาจะทำให้ผู้บริโภคมีพฤติกรรมการไม่กดข้ามโฆษณาครับ จึงกล่าวได้ว่าปัจจัยด้านทัศนคติที่มีต่อโฆษณานั้นมีความสำคัญอย่างมากนะครับ ต่อการศึกษาพฤติกรรมการไม่กดข้ามโฆษณาครับ ในฐานะตัวแปรส่งผ่านนะครับ มาที่ปัจจัยที่ส่งผลต่อทัศนคติที่มีต่อโฆษณากันบ้างครับ ได้แก่คุณค่าของโฆษณา ความเห็นแก่ประโยชน์ซึ่งกันและกัน และความยาวของโฆษณาครับ ปัจจัยคุณค่าของโฆษณาส่งผลต่อทัศนคติที่มีต่อโฆษณามากที่สุดนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับปัจจัยอื่นๆ ที่ใช้ในการพยากรณ์ทัศนคติที่มีต่อโฆษณาครับ และเรานะครับได้เจาะลงไปในปัจจัยคุณค่าของโฆษณาครับ เราพบว่าผู้บริโภคนั้นจะทำการประเมินคุณค่าของโฆษณาจาก 3 ปัจจัยด้วยกันนะครับ ได้แก่ปัจจัยด้านความบันเทิง ปัจจัยด้านการปรับแต่ง และปัจจัยด้านการให้ข้อมูลครับ โดยปัจจัยด้านการให้ข้อมูลนะครับ มีอิทธิพลสูงที่สุดนะครับ ที่ส่งผลต่อคุณค่าของโฆษณานะครับ หมายความว่าผู้บริโภคนั้นจะประเมินคุณค่าของโฆษณาบน YouTube นะครับ สูงขึ้น เมื่อในโฆษณานั้นมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อตัวพวกเขาเองนะครับ ในขณะที่ปัจจัยความหงุดหงิดและปัจจัยความน่าเชื่อถือนะครับ ไม่มีผลต่อการประเมินคุณค่าของโฆษณาครับ ในส่วนของปัจจัยด้านความเห็นแก่ประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับ ที่ส่งผลต่อทัศนคติที่มีต่อโฆษณาเป็นลำดับที่2นะครับรองจากคุณค่าของโฆษณา กล่าวได้ว่าหากผู้บริโภคมีความเห็นแก่ประโยชน์ซึ่งกันและกันต่อผู้สร้างสื่อนะครับ ผู้บริโภคมักจะมองว่าโฆษณานั้นควรค่าแก่การรับชม เพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้สร้างสื่อครับ เช่น การรับชมยูทูบเบอร์ที่ชื่นชอบนะครับ จะทำให้ทัศนคติที่มีต่อโฆษณาของผู้บริโภคเนี่ยเพิ่มขึ้นในทางบวกได้ครับ ต่อไปเป็นปัจจัยด้านความยาวของโฆษณาที่ส่งผลต่อทัศนคติที่มีต่อโฆษณาในเชิงบวกนะครับ หมายความว่าหากโฆษณามีความยาวมากขึ้น จะส่งผลให้ทัศนคติที่มีต่อโฆษณามากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากผู้บริโภคนั้นได้มีเวลาในการรับรู้คุณค่าของโฆษณามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และวิจัยนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์ต่อทัศนคติที่มีต่อโฆษณานะครับ และการศึกษาแบรนด์ต่อพฤติกรรมการไม่กดข้ามโฆษณาบน YouTube ครับ การศึกษาในครั้งนี้พบว่าแบรนด์นั้นไม่สามารถส่งผลต่อทัศนคติที่มีต่อโฆษณาได้อย่างมีนัยสำคัญครับ และไม่สามารถส่งผลให้ผู้บริโภคนั้นไม่กดข้ามโฆษณาได้ครับ กล่าวได้ว่ากลุ่มตัวอย่างในการศึกษาครั้งนี้นะครับ ไม่ได้ใช้แบรนด์ในการประเมินทัศนคติที่มีต่อโฆษณานะครับ และแบรนด์ก็ไม่ได้มีผลต่อการไม่กดข้ามโฆษณาเช่นเดียวกันครับ และบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือ Celebrity นะครับ ก็ไม่มีอิทธิพลต่อทัศนคติที่มีต่อโฆษณา และการไม่กดข้ามโฆษณาเช่นเดียวกันกับแบรนด์ครับ และจากผลการวิจัยนะครับ เราเสนอแนะให้ผู้ผลิตสื่อโฆษณาเนี่ย และผู้ที่ต้องการโฆษณาบน YouTube เนี่ยในการผลิตสื่อโฆษณานั้นนะครับ ไม่ควรจัดสรรงบประมาณให้กับการใช้เซเลบริตี้มากเกินไปนะครับ ในการผลิตสื่อโฆษณา และควรจัดสรรงบประมาณให้กับการผลิตโฆษณาที่เน้นเนื้อหาเกี่ยวกับความบันเทิงของสื่อโฆษณา และการให้ข้อมูลมากยิ่งขึ้นครับ อีกทั้งนะครับ ความยาวของโฆษณานะครับ ไม่ควรผลิตโฆษณาที่มีความสั้นจนเกินไปนะครับ เนื่องจากโฆษณาที่มีระยะยาวเนี่ยจะช่วยให้ผู้ชมเนี่ยมีระยะเวลาในการประมวลผลโฆษณามากยิ่งขึ้นครับ จนนำไปสู่ทัศนคติเชิงบวกต่อโฆษณาได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ GQ เป็นธุรกิจนวัตกรรมเครื่องแต่งกายนะครับ ที่มีการผลิตสื่อโฆษณาที่เน้นเนื้อหาเกี่ยวกับการให้ข้อมูลและความบันเทิงครับ โดยไม่มีการใช้บุคคลที่มีชื่อเสียงในการผลิตสื่อโฆษณาเลยครับ และมีระยะเวลาโฆษณาที่ยาวทำให้ผู้ชมสามารถจดจำและเข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของผู้ให้โฆษณานะครับ ควรใช้งบประมาณในการพัฒนาระบบการปรับแต่งให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ และตรงกับความสนใจของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นครับ เพื่อให้ผู้บริโภคนั้นสามารถได้รับโฆษณาที่ตรงกับความต้องการของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนข้อจำกัดในการวิจัยครั้งนี้นะครับ จากการเก็บรวบรวมข้อมูลเราพบว่าข้อมูลที่ได้รับนะครับ มีการกระจุกตัวอย่างมากในช่วงอายุใดอายุหนึ่ง และเพศใดเพศหนึ่งมากเกินไปครับ จึงทำให้ถือเป็นข้อจำกัดของกลุ่มตัวอย่างของการวิจัยในครั้งนี้นะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะครับ การวิจัยจึงสะท้อนไปยังกลุ่มเพศหญิงที่มีอายุระหว่าง 18-24 ปีนะครับทำให้เรามีข้อเสนอแนะว่าในการทำวิจัยครั้งต่อไปนะครับ ต้องมีการทำการเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างแต่ละเพศและช่วงอายุที่มีความเท่าๆกันนะครับ เพื่อทำให้ผลการวิจัยไม่เกิดการโน้มเอียงไปยังกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากเกินไปครับ และควรเพิ่มจำนวนข้อคำถามนะครับสำหรับการวัด1ด้าน เนื่องจากจะทำให้มีการกระจายตัวของข้อมูลที่มากขึ้นครับทำให้มีโอกาสที่จะเจอค่านัยสำคัญมากกว่าใช้ข้อคำถามเพียง1ข้อนะครับ และผลการวิจัยในครั้งนี้พบว่าความเห็นแก่ประโยชน์ซึ่งกันและกันนั้นเป็นปัจจัยที่มีความน่าสนใจนะครับ เนื่องจากความเห็นแก่ประโยชน์ซึ่งกันและกันส่งผลทางตรงต่อทัศนคติที่มีต่อโฆษณาครับ โดยมีอิทธิพลสูงที่สุดเป็นลำดับที่2นะครับ อีกทั้งยังส่งผลทางอ้อมต่อพฤติกรรมการไม่กดข้ามโฆษณาด้วยครับ และปัจจุบันงานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องความเห็นแก่ประโยชน์ซึ่งกันและกันนั้นในบริบทของโฆษณานะครับ ยังมีอยู่น้อยมากครับ เราจึงมีข้อเสนอแนะว่าความเห็นแก่ประโยชน์ซึ่งกันและกัน เป็นประเด็นที่สามารถนำไปศึกษาต่อในเชิงลึกได้ครับ เพื่อทำความเข้าใจถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคบนวิดีโอ YouTube ครับ ที่มีต่อผู้สร้างสื่อบน YouTube นะครับ และศึกษาถึงอิทธิพลของปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้ผู้บริโภควิดีโอเกิดความรู้สึกเห็นแก่ประโยชน์ซึ่งกันและกัน เพื่อนำไปสู่พฤติกรรมการไม่กดข้ามโฆษณาครับ หลังจากที่ผมมีโอกาสได้ลองทำวิจัยในช่วงที่เรียนรายวิชานี้นะครับทำให้ผมได้ค้นพบตัวเองว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสนใจและความชอบในด้านวิจัยเป็นอย่างมากครับ ทั้งที่ไม่คิดว่าจะชอบมาก่อนนะครับ ทำให้ผมเนี่ยเลือกที่จะมาสหกิจในสายงานที่เกี่ยวกับการวิจัยตลาดครับ ผมหวังว่าสิ่งที่ผมนำมาแชร์นำมาเล่าในวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์และเป็น inspiration ให้กับใครหลายๆคนนะครับ ผมเชื่อว่าณตอนนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองถนัดอะไรหรือชอบด้านไหนนะครับ บางทีเนี่ยการวิจัยอาจจะเป็นสิ่งที่พวกคุณตามหาอยู่ก็ได้ครับ เช่นเดียวกับตัวผม แล้วก็อย่าลืมติดตามรับฟัง KKBS Podcast ใน episode ถัดไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Thank you for listening. ติดตาม episode ต่อไปได้ผ่านทุกช่องทางของ KKBS แล้วพบกันขอบคุณค่ะ KKBS Podcast Easy Talk Easy Listening.